สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการรวบรัดนะครับ แล้วก็จะ ทดสอบให้ดูว่าระหว่างติดตั้งนะครับ ที่ไม่มี Hyper-V นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นการติดตั้ง Android นะครับ ติดตั้ง Google Play Store นะครับ ลงในเครื่อง Windows สิบเอ็ด นะครับ อันดับแรกคือต้องไป ไปตั้งค่าตรงนี้ครับ ไปตั้งค่า feature ก่อน เปิด This พี ซี ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงแหลมๆอันแรกนี่เห็นไหมครับ แหลมๆอันแรกนี่ติ๊กลงมานะครับ ติ๊กลงมาปุ๊บก็จะเจอ Control Panel ครับ คลิกเข้าไป มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็น Large Icon นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ Program and Feature ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ จากนั้นครับด้านซ้ายมือครับ turn on อ่า turn off ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ กดเข้าไปนะครับปึ๊บ มันจะมี สอง ตัวที่จำเป็นใช่ไหมครับ Hyper-V ตัวนี้เป็นตัวจำลองเครื่องนะครับ เป็นแบบว่าให้รันระบบปฏิบัติการในเครื่องเดียวได้หลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้น มีหลายคนไม่มีตัวนี้นะครับ Windows รุ่น Home ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติ๊กออกนะครับ yes นะครับ ผมจะลองไม่มีนะ แต่ว่าทุกเครื่องน่าจะมีตัวนี้ครับ Virtual Machine Platform ครับ นี่ครับ ตัวนี้ติ๊กไว้นะครับ ติ๊กไว้แบบผมนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะจำลองว่า Hyper-V ไม่มี มันจะลงได้ไหมนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ติ๊กตัวนี้ไว้นะครับ ติ๊กไว้นะ แต่ถ้าของใครเป็นเครื่องรุ่น Pro นะครับ Windows รุ่น Pro นะครับ ให้ติ๊ก Hyper-V ไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะ แต่ว่ารุ่นรุ่น Home ที่รุ่นที่ไม่มี Hyper-V นี่ ลองติ๊กตัวนี้ไว้ตัวเดียวแล้วก็โอเคนะครับ มันจะเป็นยังไง เสร็จแล้วก็ close นะครับ เรียบร้อยครับ เปิด เรียบร้อยครับ ตัวที่จำเป็นก็คือ Virtual Machine ครับต้องมีครับ แล้วทีนี้นะครับ Virtual Machine ตัวนี้นี่เปิดแล้วเสร็จหรือยังครับ ยังไม่เสร็จนะ ต้องไปเปิดใน BIOS ด้วยนะครับ บางเครื่องอาจจะเปิดมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็ลองทำต่อไปก่อน อย่าเพิ่งไปเปิดใน BIOS นะครับ ลองทำตามผมไปก่อน ถ้ามันทำไปแล้วมันไม่ผ่านนะครับ มันขึ้นหน้าจอสีแดงๆนะครับ ว่ามัน error แสดงว่าต้องไปเปิด Virtual Machine ใน BIOS นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการเปิดนะครับ ผมแนบลิงก์ตัวอย่างไว้ให้ก็แล้วกันเนาะ ไปต่อเลยนะครับ ให้ Setting ครับ คลิกขวาปุ่ม Start แล้วก็เลือก Setting นะครับ จากนั้นครับ Time and Language ครับ ภาษาตรงนี้นะครับ Time and Language แล้วก็ไปที่ Language and Region ครับ ตึ๊บเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองดูว่าในประเทศไทยเราจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมต่อก่อนผมแนะนำว่าเป็นอังกฤษใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการภาษาไทยเลย ไทยแลนด์ โอเคครับ เรียบร้อยนะ ต่อไปนะครับ สังเกตเลยผมทำเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ อยู่ประเทศไทยจะติดตั้งได้ไหมนะครับ ต่อไปก็คือให้ไปไปเปิด Developer Mode นะครับ ให้กดที่ปุ่ม Start ขึ้นมานะครับ Start ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า de Develop นะครับ Developer นะ Developer Setting นะครับ แต่ตรงนี้ภาษาไทยผมตั้งเป็นภาษาไทยก็คือเป็นการตั้งค่าของนักพัฒนานะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษให้ Developer Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปกุญแจนี่แหละ ไขควงนี่แหละ ติ๊กเข้าไป มาถึงตรงนี้ครับ โหมดพัฒนาครับ โหมดนักพัฒนาหรือว่า Developer Mode นะครับ ปกติมันปิดแบบนี้เนาะนะครับ ให้เปิดนะครับ เปิดไว้นะครับ ในอันแรกนั่นแหละ มันจะถามแบบนี้ครับ กดใช่เลยนะครับ กด yes นะครับ ผมตั้งภาษาไทยให้ดูนะครับ กด yes นะครับ อันแรกนะ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้เสร็จแล้ว ต่อไปครับ ต่อไปให้ไปดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ที่อยู่ในลิงก์ใต้คลิปผมนะครับ ซึ่งผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ มันจะมีไฟล์ที่จำเป็นอยู่ทั้งหมด สอง ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ชื่อว่า Platform Tool แล้วก็ ดับเบิลยู เอส เอ Package นะครับ คือโปรแกรม Windows Subsystem for Android นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ แตกไฟล์ออกมาครับ คลิกขวา Extract here ครับ เป็น WinRAR นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ WinRAR ก็ของ Windows ก็จะเป็น Extract all นะครับ แยกทั้งหมดนี่แหละ extract all นะครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ มันสลับกันนะครับผมใช้ WinRAR ก็แล้วกันนะครับ ใช้ WinRAR นะ extract here นะครับ แล้วแต่ท่านจะแตกไฟล์ออกมาได้นะครับ เมื่อแตกไฟล์ออกมาแล้วครับ เปิดเข้าไปข้างในครับ เปิดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์และก็ไฟล์ต่างๆ มากมายนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจไฟล์เหล่านี้นะ ให้ท่านทำการคลิกตรงพื้นที่ว่างแถวนี้ครับ แถว ยู อาร์ แอล มันเห็นไหมครับ เห็นเมาส์ผมไหม คลิกว่างๆนะครับ มันก็จะได้เป็นตำแหน่งมาเห็นไหมครับ มันจะคลุมสีน้ำเงินให้นะครับ คลิกขวาคัดลอกหรือว่า Copy นะครับนะคลิกขวา Copy นะครับ จากนั้นไปที่ Windows PowerShell ครับ กด Start ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Power ครับ ไม่ใช่ PowerPoint นะ พิมพ์คำว่า Power ลงไปนะครับ เราจะเจอคำว่า Windows PowerShell ตัวนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็ Run as admin นะครับ แต่ของผมภาษาไทยก็คือเรียกใช้ในฐานะผู้ดูแลนะครับ Run as admin นั่นเองนะครับ ปึ๊บเข้าไป มาถึงตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้นะ ให้เราพิมพ์คำว่า cd ครับ cd ครับ มันขึ้นแบบนี้เนาะ cd ครับ เข้าไปยังนะครับ แล้วก็วรรคหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ Ctrl V ครับ Ctrl V คือผมไปคัดลอกตัวนี้มาใช่ไหมครับเมื่อกี้ แล้วก็ Ctrl V ลงมานะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าไปยังโฟลเดอร์นี้นะครับ Enter ครับ หลังจาก Enter เสร็จก็จะเห็นว่ามันเข้าไปยัง User ตัวนี้เรียบร้อยครับ ตัวที่เราคัดลอกมาเป็น ดับเบิลยู เอส เอ Package นี่ครับ มันเข้าไปแล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้งานแล้ว ทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวที่ใต้คลิปของผมจะมีโค้ดโค้ดหนึ่ง ผมจะแนบไว้ให้นะครับ เป็นโค้ดสำหรับพิมพ์นะครับคำสั่งที่ใช้คือคำสั่งนี้ครับ ตั้งแต่ at เนี่ยครับ จนถึง เอ็ก เอ็ม แอล เนี่ยครับ จนถึง เอ็ก เอ็ม แอล นี่นะ ตั้งแต่ at จนถึง เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ คลิกขวา Copy หรือคัดลอกนะครับ Copy หรือคัดลอกเนาะ มาตรงนี้ครับ มา PowerShell ของเรานะครับ แล้วก็ Ctrl V วางลงไปครับ แล้วก็ Enter ครับ ปึ้งนะครับ มันก็จะวิ่งเป็นเลขศูนย์เลขศูนย์เลขอะไรของมันไปนะครับ นี่ครับ Proceed นะครับ นี่ครับ มันจะวิ่งไปแบบนี้ มันเป็นการติดตั้ง Sub Windows Subsystem for Android นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ปิดหน้านี้ไปได้เลยครับ ปิดออกไปได้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับคำสั่งนี้ครับ เรามาดูที่ Start ของเรา กด Start ลงขึ้นมานะครับ จะเห็นเลยนะครับ Windows Subsystem for Android นะครับ แอปทั้งหมดนะครับ หรือว่า All App กดเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะเจอนะครับ นี่ครับ Windows Subsystem for Android เปิดจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ ลองเปิดดูเลยนะครับ เปิดมาแล้วครับ ตั้งค่าตรงไหนครับ ตั้งค่าตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ครับ ตรง Developer Mode นะครับ เปิดไว้ครับ เปิดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน ไอ พี ครับ ไอ พี address ตัวนี้มันยังไม่มีนะครับ เราอย่าเพิ่งไปแตะมันนะครับ refresh มันก็ไม่มานะครับ เราเปิดแค่ Developer Mode ก็พอนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ ที่เป็นลูกศรไฟล์นี่ครับ ปึ๊บขึ้นไปนะครับ แล้วก็ continue นะครับ มันก็จะวิ่งแบบนี้ครับ มันขึ้นแบบนี้ครับ low memory ครับ แรมที่จริงเขาต้องการแปดกิกะไบต์นะครับ ถ้าแรมไม่ถึง แปด ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะ ลองตกลงดูนะครับ มันจะได้ไหมนะครับ แรมผมตัวนี้มีสี่จิกนะครับ เขาต้องการ แปด นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยัดลงดูมันจะได้ไหมนะครับ อ่า มันขึ้นมาหน้านี้ครับ ขึ้นมาหน้านี้นะ กดที่อนุญาตหรือว่า allow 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 access อะไรสักอย่างนี่แหละ ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็เป็นแบบนี้ครับ อนุญาตเลยนะครับ เมื่อกี้มันแจ้งเตือนแรมนะครับ แรมผมมันไม่ถึงนะครับ มันไม่ถึงก็คือมันจะทำให้คอมช้า เพราะว่ามันเหมือนกับเราลง Android เป็นระบบปฏิบัติการอีกตัวหนึ่งนะครับ ลง Android ลงไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ มันจะทำให้คอมเรามันช้านะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าแปดจิกนะครับ ถึงจะไม่มีปัญหานะ แต่สองจิกนี่ก็น่าจะลงได้นะครับ แต่น่าจะจะค่อนข้างช้านะครับ แบบนี้เห็นไหม วิ่งไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ใครที่แรมแรมน้อยครับ มันก็จะถามอีกว่า มันก็จะบอกว่าอาจจะรันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ในใน Windows ที่มี เอ้ย ไม่ใช่ในเครื่องที่มีแรมน้อยกว่าแปดจิกนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไร ตกลงไปนะครับ หลังจากที่ตกลงไปนะครับ มันเหมือนจะปิดโปรแกรมไปนะครับ แล้วก็เข้าไปใหม่นะ ตรงไฟล์นี้นะครับ กดลูกศรขึ้นไปดูปึ๊บนะครับ เข้าใหม่นะครับ มันก็จะเปิดโปรแกรม Windows Subsystem for Android นะครับ ที่จริงมันบอกว่าโปรแกรมเอ่อแรมแรมของคุณมันไม่พอนะนะครับ แต่เขาเขาก็ยอมลงไปนะครับ ยอมลงไปให้เห็นไหมครับ ลงสำเร็จแล้วนะครับ มันจะกระตุกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทีนี้เข้าไปดูนะ Play Store มาหรือยัง กด Start ขึ้นมานะครับ เราจะเห็น Play Store ขึ้นมาแล้วครับ Play Store ตรงนี้นะครับ หรือไปที่ตรงนี้ครับ All App นะครับ กดขึ้นมานะครับ Play Store นี่ครับ ลองเปิดเข้าไปดูก็ได้นะครับ Play Store ที่จริง Play Store ตอนนี้มันยังล็อกอินไม่ได้นะครับ ก็คือ Sign in นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ในระบบไม่ได้ มันมีวิธีแก้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาแล้วครับ Play Store ผมเปิดหน้านี้เพื่อพิสูจน์ว่าเรากดที่ Sign in หรือลงชื่อเข้าใช้ครับ มันจะไม่ตอบสนองใดๆเลยนะครับ นะครับ มันยังไม่รูทนั่นเองนะครับ คือ Play Store ยังไม่ผ่านการรูทนะครับ คลิกยังไงก็เข้าไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือให้ปิดไปก่อนนะครับ ปิดออกไปก่อนนะนะครับ ต่อไปครับ ก่อนที่เราจะไปทำการ ทำการทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้นี่ผมแนะนำนะครับ ยังยังอยู่ไหมครับหน้าจอนี้ครับ Windows Subsystem for Android นี่ยังอยู่ไหมครับ ถ้าไม่อยู่ก็เปิดขึ้นมาใหม่นะนะครับ กดเปิดขึ้นมา Start แล้วก็แอปทั้งหมดนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ ถ้าท่านไปเผลอปิดไปนะครับ Windows ตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ มันจะเป็นหน้าตาตัวนี้ หลังจากที่ผมพากดตัวนี้ใช่ไหมครับ ครั้งก่อนนะครับ เราก็มาทำตัวนี้ต่อครับนี่ ไอ พี address ครับ เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ก็คือเครื่องของเราเองนั่นแหละครับ ไอ พี address ตัวนี้ครับ ให้กดที่ refresh หนึ่งครั้งครับปึ๊บนะครับ มันจะได้หมายเลข ไอ พี มานะครับ หากใครไม่คลิกตรงนี้นะครับ ไปก่อนในขั้นตอนการก่อนหน้านะครับ มันจะไม่มี ไอ พี ตัวนี้มานะครับ ถามว่า ไอ พี ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ มันจะทำให้รันในขั้นตอนต่อไปได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในไฟล์ที่ท่านดาวน์โหลดมานะครับ มันมีอีกไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่า Platform Tool นะครับนะครับ โหลดมา สอง ไฟล์แล้วเนาะ เมื่อกี้ผมพาทำตัวนี้ใช่ไหมครับ ไปที่ Platform Tool ครับ ตัวนี้ครับ แตกไฟล์ออกมาครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกแยกทั้งหมดนะครับ หรือว่า extract all นะครับ หรือว่าเอา WinRAR แยกก็เป็น extract here เลยก็ได้นะครับ แยกลงตรงดาวน์โหลดนี่แหละนะครับ อยากรู้ว่ามันจะได้ไหม ตัวนี้ Windows ผมเป็นเวอร์ชันภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Hyper-V ไม่มีครับ ไม่มี Hyper-V นะครับ ผมไม่ได้ติ๊กเลยนะครับ มามาลองดูนะมันจะผ่านไหมนะครับต่อไป Platform Tool แตกไฟล์ออกมาก็เข้าไปข้างในครับ เข้าไปข้างในนะครับ มาข้างในแล้วครับทำยังไง ให้คลิกตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ แถวนี้ครับ แถว ยู อาร์ แอล นี่คลิกว่างๆ แล้วก็ตึกหนึ่งครั้งครับ มันจะเป็นคลุมดำไว้ใช่ไหมครับ มันคลุมไว้แล้วก็ลบออกพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี ครับ พิมพ์ ซี เอ็ม ดี ลงไปแล้วก็กด enter ครับ ครับ ซี เอ็ม ดี ตรงนี้ก็จะชี้มายังโฟลเดอร์นี้เลย C user นะครับ download platform tool นะครับ มันจะชี้มาโฟลเดอร์ที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็มาพิมพ์คำสั่งต่อไปนี้ครับ คำสั่งนั้นคือ adb connect ตัวนี้ครับ ผมจะแนบไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ Ctrl C ครับ Ctrl C นะครับคัดลอกนะ จากนั้นมาตรงนี้ก็ Ctrl V ครับ ผมวางลงไปนะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นี่เป็น ไอ พี address ของเครื่องของเราที่จะทดสอบครับ ที่จะทดสอบตัวนี้นี่ที่ผมไป get ไอ พี มานั่นนี่นี่นี่ ไอ พี address ครับ มันไม่ตรงกันหรอกนะครับ แต่ ไอ พี เครื่องเราคือ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ลองดูนะ enter นะครับ เงียบกริบ เงียบกริบกริบเลย โอเค running starting now โอเคนะครับ น่าจะได้นะ ของใครที่ running ได้ก็ได้นะครับ daemon not running ก็ถ้ามันไม่รันก็เรื่องของมันครับ ไม่เป็นไรนะนะครับ มันว่า fail เห็นไหม มัน fail authenticate นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันไว้ครับ มันไม่เป็นอะไรนะครับ มาดูคำสั่งต่อไปครับ adb shell ครับ Ctrl C นะ ผมคุมเอา Ctrl C แล้วก็มาตรงนี้ครับ Ctrl V นะครับ ผมก็ enter อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ถ้ามันขึ้นดอลลาร์แบบนี้นะครับ ขึ้นดอลลาร์แบบนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า su ใส่ su ตรงนี้นะครับ su นะครับ ทันไหม su ตัวนี้ครับ ทีละคำสั่งเลย enter ครับ you are now root นะครับ root เรียบร้อยครับ จากนั้นครับคำสั่งนี้ครับนี่ set สิบนี่ครับ set enforce ศูนย์นี่ครับ พิมพ์ลงไปนะครับ set en force วรรคนะครับวรรคด้วยแล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วก็ enter ครับ เสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้ง Android ลงไปนะครับ จากนั้นก็ปิดทุกหน้าจอไปได้เลยนะครับ ปิดมันไปได้หมดเลยนะครับ มาลองเข้า Play Store ของเรานะครับ นี่ Play Store มาแล้วเนาะ แต่ผมสมมติว่ามันไม่อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน จะไปที่ All App นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง Play Store ครับ อ่า จากนั้นก็ลองลองดูนะ เมื่อกี้ผมเรากดลงชื่อเข้าใช้มันไม่เข้าใช่ไหม ลงชื่อเข้าใช้ครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ ตัวนี้กระตุกหรือเปล่า แรมมันน้อยครับ แรมมันน้อยต้องเข้าใจนะครับ โอ้โห อ่า มาแล้วครับ นี่ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมล แล้วก็ไปโหลดแอปมานะครับ ครับนะ ท่านก็ลองเข้าไปดูนะ ล็อกอินด้วยอีเมล ผมขอหยุดไว้ที่ขั้นตอนนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าคลิปก่อนผมได้สอนสอนเยอะแล้วนะครับ คือสอนไปจนถึงลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็สอนไปจนถึงโหลดแอป Facebook มา แล้วก็ใช้งานนะครับ ก็คือผมสอนไปไกลไปดูคลิปเก่าผมก็ได้ในช่วงสุดท้ายนะครับ แต่คลิปนี้มันจะยาวนะครับ ผมขอเอาหยุดไปเพียงเท่านี้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือ Hyper-V นะครับ Hyper-V ไม่ติ๊กก็ลงผ่านนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Virtual Platform หมาย Machine Platform นะครับ ต้องเปิดทั้งอยู่ในเครื่องแล้วก็อยู่ใน BIOS ต้องเปิดนะครับ ถ้าไม่เปิดดันไม่ได้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งคือภาษาครับ ภาษาที่ผมสอนในคลิปก่อนก็คือภาษาว่าต้องตั้งไป United States เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ ตัวนี้ผมใช้ภาษาไทยเลยก็ยังดันได้ปกตินะครับ